นี่เพิ่นมาเสิร์ฟแล้ว
ຊິກເນເຈີເດ້.
จักปียาย
เอ้า อันนั้นน้องแม่เฮาผู้ที่ 3 96 แล้วแม่เฮาสิได้จักปี
เนาะ
แต่เฮานี่ 53 54 ปีเกิดมา มาเห็นเด้ ได้เฮ็ดนาใส่ละ จนเฮ็ดนาใส่เหล้า แล้วก็ได้เฮือนย้อนเฮ็ดนาใส่เหล้าตัวนี้ เกิดมาเฮาเห็น
แล้วเจ้าเฮ็ดจั่งใดจึงมาเฮ็ดเฝอเหล้าบัดนี้ เจ้าคิดจั่งใด
อันนั้นลูกสาว อันตอนนั้นนั่นโควิด แล้วเพิ่นพักเวียก
โอ้
เพิ่นพักเวียกแล้วเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดมีโต๊ะหินสองสามโต๊ะ
แม่น
แล้วพวกมากินแล้วมีเปอยู่ก้องเหล้า แล้วเพิ่นเลยผู้มากินหั่นล่ะหลงว่าเฝอก้องเหล้าซะ แล้วใส่เฝอก้องเหล้าเลย
โอ้
ก็ตามอันลูกค้า บ่แม่นเจ้าของฮ้านตั้ง
แสดงว่าลูกค้าตั้งให้เนาะ
แม่น ลูกค้าตั้งให้
โอ้ ต้นตำรับมันที่ว่าเป็นเฝอก้องเหล้า มันเป็นจั่งซี้เรื่องราวเนาะ
แม่น
เหล้าตัวนี้นะ เหล้าเป็นเหล้าตำนานก็ว่าแม่นเนาะ
ตำนานพ่อแม่เฮ็ดไว้
โอ้
แบบมูลมังพ่อแม่เอาไว้ให้ แล้วสืบทอด
โอ้
ลูกสืบทอด
แสดงว่า
สืบทอดอันมูลพ่อแม่
แสดงว่าเหล้าตัวนี้เป็นแรงจูงใจให้แขกคนมากินอยู่ในฮ้านเจ้าได้นี่เนาะ
แม่น
โอ้ ดี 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 เด้ มื้อนี้ข้อยก็อยู่ฮ่องกงพุ้นได้นี่
พ่อแม่อันนั้นเอาบารมีปล่อยไว้ให้ลูก
แม่น ข้อยก็อยู่ฮ่องกง ข้อยได้ยินว่าเฝอเหล้าก้องเหล้า ข้อยมานำลองเบิ่งว่า แม่น มาเห็นอีหลี <laughs> เออ เอา ซื้อได้ขายหมานเด้อ
สมพรปากเด้อ
เจ้า เจ้า เจ้า